ด้านข้างของโบสถ์นะคะ เรากำลังจะเดินไป นะคะ ยังเป็นอยู่ในช่วงเฉลิมฉลองคริสต์มาสนะคะ มีประดับประดาสวยงามนะคะ แสบจมูกสูบบุหรี่ยังเป็นตึกเก่า ร้านขายหมวก พี่ปอนดูซิว่ามันจะแพงกว่าที่เมื่อเราดูเมื่อวานนี้ไหม
เก้ายูโร
เก้ายูโร อันนี้เหมือนของพี่ปอนถุงสี
สามพัน
อืม
Bloque tout le passage.
แปลว่าอะไร แปลว่าอะไร
เก้าสาม
อ๋อ ขวางทางเกี่ยวกับลบออโต้เนาะง่ายๆนะนะหืมสามร้อยแปดสิบ ยังเป็นของที่ระลึกอยู่นะคะ แต่สงสัยว่าทำไมมันคู่เบล่มเลยถุงถุงถุงเท้าเดิน อ๋อฝรั่งแก่บอกว่าเดินขวางทาง อืมเป็นในซอกตึก อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของฝรั่งเศสนะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้ เป็นของที่ระลึกนะคะ มีหมวกสามร้อยกว่า ถุงมือ ถุงมือก็ เก้าจุดเก้า ยูโร สิบก็ประมาณสี่ร้อยยูโร ประมาณสี่ร้อย บ้านเราไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ป่ะป่ะป่ะไปหากินข้าว อะไรนะลูก ปิดเหรอ ปิดเราก็ไปที่อื่นเราเดินไปเรามีขนมอยู่นะ ถ้าเราไม่นั้นเราก็ยังมีขนมอยู่บนรถอยู่ ตุนไว้เยอะอยู่ ดูไปเรื่อยๆนะคะ ใช่ ขายของฝากของที่ระลึก อืม เราจะเดินกลับไหมล่ะลูก เออ อันนี้ก็จะเป็นของที่ระลึก มันก็จะมีมีด อืม เขาก็เอามาให้เอาขึ้นเครื่องด้วย มีมีดนะคะ ก็จะมี ร้านไอศครีม แพนโดรา แพนโดราร้านขายอะไรอ่ะ โอเค แพนโดรา อืม อันนี้ก็จะเป็นร้าน เสื้อผ้า แต่วันอาทิตย์เนี่ยร้านเขาจะหยุดนะคะ เขาจะหยุดอ๋ออันนี้ก็เหมือนกับเป็นโบสถ์อีกนะคะ โบสถ์อีกแห่งหนึ่ง ร้านอาหารไทยหยุดนะลูก
ใช่ครับ เมื่อกี้จะไป
<laughs> มันหยุดวันอาทิตย์ เราก็เดินชมไปก่อน อืม เห็นไหมวันนี้ไม่มีใครใส่แมสเลย นะคะ สวยงามเหมือนเดิม นี่พ่อลูก นะคะ ร้านนี้ก็หยุด อันนี้ก็เป็นร้านเกี่ยวกับ บล็อกเกิล ร้านอะไรไม่รู้ของที่ระลึก นะคะ ร้านก็จะหยุดนะคะ วันอาทิตย์ก็จะหยุดร้าน ไม่มีร้านไหนขายหรอก นะคะ เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ ชอบตึก เนี่ยยอดโบสถ์ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะอยู่ในช่วงเฉลิมฉลอง เขาก็จะจัดต้น คริสต์มาสนะคะ ต้นคริสต์มาส เขาให้ความสำคัญกับ โบสถ์เหมือนบ้านเราให้ความสำคัญกับวัดนี่แหละ นะคะ พ่อกับลูกเขาไปไหนกันล่ะ เดินไปละ ไกด์เขาให้เวลาเราจนถึงบ่ายสอง ขณะนี้มันก็คือประมาณ บ่ายโมง เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็น ของที่ระลึก พ่อกับลูกยังเดินอยู่ ไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ ชมเมือง พิตตี้ พิตตี้เวนิส ก็คือ เมืองเวนิสจำลอง เดบรูส อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับช็อกโกแลตไหม หรืออะไร เดี๋ยวดูก่อนว่ามันเป็นร้านไหนของใช้ นะคะ เป็น อะไรไม่รู้ ไม่มีคนขาย ปิดร้าน ประมาณนี้ เฉลิมฉลองวันคริสต์มาส ปวดแขนพักแค่นี้ก่อนนะคะ Restaurant บาร์ โอเคแต่ว่าไม่มีอาหาร